ลุงไปใช้น่ะ
อยู่ไปแล้วไปเผาขายแล้วยาย
ฮะ
ฮะ
ไปเผาขาย
โดย
เอ้าเผาว่าจะขายน่ะ
ฮะ
สบายดี
สบายดี
โอ้ มาแต่ใช้นี่น่ะ
มาแต่สุกเอาอย่างอะไรยาย
เอาไปใช้เมื่อใช้น่ะ
เมื่อบ้านพุ่นแล้วเมื่อเผาหั่นแหละ
โอ้
เผาแล้วก็เอาเหล็กมันเอาลวดมันขายหั่นแหละ
โอ้เพิ่นเอาให้บ่นี่น่ะ
บ่แล้วเก็บเป็นนะฮะแต่
เก็บนำทางนี่
โดยเห็นเขาถิ่มนำทางกันแล้วเก็บเอา
โอ้
เก็บเอาก็มาเผา
โดย
โดย
จะเอาเมื่อผู้
โดย
เมื่ออันเราอยู่บ้านหนองบางเงี้ยวพี่น้องบ่เตียงเคยพี่น้องลุงวันชัยเคยไปช่วยแล้วเทื่อนึงอยู่
โดย โดย
ยังหาอยู่คือเก่านี่เนาะ
โดย
โอ้
บ่มีอยู่มีกินก็
บ่มีอยู่มีกินบ่
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> ความทุกข์ความยากกันแล้วยายจักสิว่าไปใดแหละ
โอ้ ข้าวน้ำบ่กินตอนนี้ฮะที่ขาดแคลนน่ะบ่มีข้าวมีน้ำ
ทั้งข้าวทั้งเศรษฐกิจทั้งเงินทองเลยอะยาย
เนาะ
ได้อยู่ดอกบ่แม่นว่าบ่ได้ก็ได้ถึง
ได้เท่าไรมื้อนี้
5,000 นั่นน่ะไปนั่นน่ะ มื้อนี้ก็ได้ 5,000 แล้วมื้อนี้
ได้ 5,000 กีบ
โดย
10 บาทพี่น้องเอ้ยไปเบิดมื้อ
<laughs>
โอ้ย
ก็บ่กุ้มมากินแหละ
เมื่อนี่สิอันนั้นซื้อข้าวมากินอีกบ่
บ่แล้วบ่ได้ซื้อมื้อนี้
อ๋อ
กินข้าวเย็น
กินข้าวเย็น โอ้
มื้อหน้าไปแล้วได้ซื้อมื้อนี้เฉพาะมื้อนี้ว่ารอบคอบแล้วว่าบ่มีบ่เป็นหยังแล้วได้ซื้อข้าวบ่ได้ซื้อมื้ออื่นได้ซื้อมื้ออื่น
โดยโดยโดย
โดย
ไปซะอันน่ะมาห่มพี่เฮาคุยแป๊บนึงเนาะอันน่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่ได้ซื้อข้าวสารข้าวหยังมาซ้ำสุกอันนั้นก่อนประตู
รถยังมาอยู่
สุกเข้าหลีกทางเพิ่นนี่เนาะ
หลีกอันนี้ก่อนรถมาอีกก่อนรถยังมาอยู่
หนักบ่ให้เว้าแล้วน่ะเนาะ
อ้าโธ่
อ๋อโตโอ้พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็บ่ได้ซื้ออีสั่งมาซ้ำนี่เนาะกินข้าวกินน้ำมาแล้วพ่อตู้ฮะ
บ่ทำก็ได้เรื่องกินข้าวนำ ไปแบบบ่ได้กินหยังนี่
เพิ่นได้กินบ่
บ่ ไปแบบตายโตเลย
ไปแบบตายเลย
แม่น
โตเอาอันน่ะอันน่ะ
โดย
อันชานมกับอันน่ะน้ำเย็นๆเนาะ
โดย ตั้งแต่น้อบัดนี้
ยังไปคือเก่าอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้เนาะ
โดยไปคือเก่า
โอ้กินลองเบิ่งดูฮะเบิ่งอย่าให้เจ้ากินนะเบิ่งเจ้าเคยกินอยู่บ่
จักแหละบ่เคยกิน
บ่จัก <laughs> เอาเจาะเบิ่งเด้อ
เออ
กินเบิ่งดู แซ่บอยู่บ่ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs>
เป็นสีมัน
สีมัน
โดย
โอ้
ได้แห้งย้อนละบาดนี้
มีแห้งแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยแต่กระบะกระเบาะ แซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
บัดลูกเมียไปเฮ็ดหยังซะเดี๋ยวนี้
เมียก็อยู่พุ่นแล้วอยู่เฮือนพุ่นแล้ว
อ๋อ
เลี้ยงงัวรับจ้างกันเข้ากันแหละ
เลี้ยงงัวรับจ้าง
โดย
เพิ่นให้มื้อเท่าใด
บ่แม่นมื้อเป็นโตงัว
เป็นโต
โดย
เป็นโตแบบใด
3 ปี 3 ปีได้ตัวนึงเพิ่นว่า
3 ปีได้ตัวนึง
มันหนังมอ3 ปีก็อยู่หั่นแหละ จักแนวใดแล้วได้
จักโตงัวเพิ่นเลี้ยงงัวรับจ้าง 2 โต
โดย
โอ้เพิ่นฮอด3 ปี โอ้พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ลุง
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บกินกินกินจังมีฮีกินเบิดโลด <laughs> ย่างเบิดมื้อเบิดเว้นได้เนาะผู้พี่น้องเอ้ย
ตีนมือบ่ได้เป็นเอาแล้วย่างคนทุกข์ว่าจังได๋เกิบกว่าเด้อ
เกิบ
เกิดแต่พศใดบ่ฮู้
เกิบกว่าน้อยๆน้อยกว่าตีนอีกเนาะ
แม่น มันบ่มีเฮ็ดอะไร ถือไป เกือบมัน นั่นล่ะบ่ เกือบมันเขาทิ่มเขาทิ่มแล้วเก็บมา
เขาทิ่มนี่เก็บมาใส่บ่
โดย
โอ้
เขาว่าเอ้า พ่อเฒ่าบ่มีเกิบใส่บ่บ่มีแล้วว่ะ เออเอาไว้เกิบเก่าเฮาอันเฮาป้าอย่างนั้นบ่นะ
อ๋อ
เอาก็เอาแล้วก็ใหม่ก็ดีเอาว่ะแฮงบ่มี
เขาให้ก็เอาเนาะ
โดย ให้รักเฮาเด้อโอ้ยอย่าแล้วบ่เฮ็ดบ่ทำนั่นมัน
บ่ลักบ่เล็มของไผ ให้ก็เอาบ่ให้ก็อย่า เอาหากินโดยสุจริตนะเนาะ
ให้รักให้ปุ้นผู้ขายอมแล้ว นั่นนี่โอ้ยบ่เอานำไผ
โดย พี่น้องเอ้ย โอ้ไปมื้อนี้น่ะไปก็แต่เช้าพู้นบ่
แม่น
อ๋อ เบิดแหละ แซ่บอีหลีเนาะ
โอ้ย
คืออยู่บ่ โอ้ คืออยู่บ่บัดนี้คือสิมีแฮงอยู่บ่
คือสิบ่ตายบัด
<laughs> คือสิบ่ตาย <laughs> เว้าอะไรก็เกินไปเจ้าก็ได้ เว้าแล้วคือสิบ่ตายเว้าอะไรก็ได้
บ่ตายบ่ได้แฮง
บัดน้ำในกินใช้จะไปสิบัดมื้อบัดเว้น
อดนั่นแหละ
อดเอา
อด
เอาคือบ่ให้มากินแหน่
บ่ได้หาย
โอ้
ก็มีกระตุกน้อยๆอยู่เฮือนน่ะก็บ่ได้หายเอา
ไปคุมื้อ
ไปคุมื้อ
โอ้
ไปคุมื้อพอได้หาได้10คือเว้านั่นน่ะ
มื้อนี้ได้5,000
ได้5,000
แต่ละมื้อสูงสุดน่ะได้เท่าไหร่สูงสุด
รวมสุดบ่มื้อแต่ละมื้อ
แม่นแม่น
บ่เกิน 15,000 กีบหมดเท่านั้น
15,000
โดย
ป้าพี่น้อง
เว้าคำแจ้งสู่พังเลยนี่
30 บาทหลายๆสุดมื้อหนึง
15,000 บ่ได้ตัวไปพังเลย
ซื้อหยังได้มัน 15,000
ซื้อหยังได้ซื้อข้าวโลเดียวนะ
ข้าวน่ะโลหนึงบ่โลเท่าไหร่อยู่ทางพี่
โล10ปลาย
โล10ปลายพัน
โล 12,000
โอ้ แต่ละมื้อน่ะก็ไปแต่เส้นเดียวนี่บ่หรือว่า
บ่ลางเทื่อก็ลงนาซ้ายลางเทื่อก็ไปทางยังค่ำนาขนาย
มื้อนี้ไปฮอดไสมื้อนี้
ไปฮอดปุ๊บเกือบสิฮอดอันกลางโพสี
มื้อนี้หาได้
โดย
โอ้ย่างมื้อหนึงเป็น10 20โลพี่น้องเอ้ย
ยังไกลอันนี้ลงฮอดศูนย์ลงฮอดซิโนลางเทื่อ
เทื่อลงฮอดชิโน่พู้
โดย
อ๋อ
ตีกลับทางนี้ก็เดินนับแต่บ้านเดือเกี่ยวสะพุดละแสน
บ้านเดือก็เคยไปบ่ทางเลข10พุ่นน่ะ
ไป
อ๋อ
บ้านเดือบ้านหุ่มกกเดือไปพุ่นแล้วลงใส่ทางแบ่งอันซิโนเล็กทางเล็ก10
กลับมาพี่อีก
กลับมาพี่อีกพอดีรวมแล้วเป็น30ปลายโล
30กว่าโลย่างมื้อหนึงฮะ
แม่น31เบิด
อ๋อ
31เลยเออ32นั่นแหละวางนี่
32โล
โดย
32ลักพี่น้องเอ้ยย่าง
ต่อมื้อ
ต่อมื้อบัดอันน่ะได้เงินน่ะ15,000มื้อหนึง
แม่น
<laughs> โอ้ไปขายให้ไผกระโปะกระป๋องกัน
ขายเอาอีก
ขายให้เวียด
โดย
อยู่ในบ้านหั่นบ่
ในบ้านนี่ก็มันก็ชื่อ แล้วก็อยู่หน้าท้ายนี่ก็ชื่อ
มาฮอดใส่ราคาอยู่หั่นเลย
โดย
โอ้
เอาไปบ่ไหวเด้มันหนักมันเมื่อยก็จะไปกับขาย
โลเท่าไหร่เพิ่นชื่อ
เล็กก็เป็นโลละ1,000กีบ
อ๋อ
กระป๋องนะ กระป๋องนมบัดนี้กระป๋องอันนี้กระป๋องเบียร์นี่โลหนึ่ง2,500มันน่ะเพื่อสิได้กระป๋องเบียร์เด้อบ่เว้าถึงเถาะ
บ่ง่าย
โอ้ย
เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย
168หน่วยต่อโล
168หน่วยผู้เรานับเบิ่งอย่างคักๆป๊า
บัดนี้ โลอัน 3โลเฮาน่ะเป็นโลมันนั่นโลหนึง
ชิงแข็งบ่
สิ่งแข็งแล้วมันแตกอยู่ซั่น
ป๊าโต
50โลเนี่ยเว้าขอโทษนั่นขึ้นเหนียวบ่ลุกแล้ว
ป๊า
อยู่ได้ซะ
โตเอาเปรียบกันดีดอนี่เนาะ ເວົ້າໃດກະ
ເວົ້າຄວາມຈິງແຫຼະນີ້.
ໂອ້
ບໍ່ໄດ້ຕົວະໄປຟັງຫຍັງໝົດ.
ແຕ່ວ່າເຮົາອັນບໍ່ມີແນວເຮັດ.
ບໍ່ມີແນວເຮັດ ແລ້ວກໍເຮັດໄປ ເຮັດໄດ້ນະ ຍາຍ ຄວາມທຸກຄວາມຍາກກໍຄືເວົ້າສູ່ຟັງແຫຼະ ມັນກໍຄືຕາເຫັນນັ້ນແຫຼະ ໄປຜ່ານມາແຫຼະ. ກໍບໍ່ເຮັດ
ໃນແຖວບ້ານດົງບາງແງວຫັ້ນບໍ່ມີບໍ່ຄົນຈ້າງກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳຍາມນີ້?
ເຂົາບໍ່ທັນຈ້າງ.
ໂອ້
ກໍມັນເຂົ້າແກ່ບໍ່ທັນຫຼາຍ. ເຂົ້າແກ່ຫຼາຍເຂົາກໍຈ້າງຄືກັນ.
ໂອ້
ຈ້າງກໍໄປຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ຕາມເພງຜູ້ເຖົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນໃຫ້ມື້ເທົ່າໃດ ຖ້າສົມມຸດວ່າຈ້າງກ່ຽວເຂົ້າຢູ່ບ້ານ?
ມື້ວັນ 40 ບໍ?
ວັນລະ 40 ພັນ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ແຕ່ມີຄົນຈ້າງກໍພໍໄປຢູ່ ຍັງໄດ້ກວ່ານີ້ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຢ່າງໜ້ອຍກໍ
ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນນີ້ມັນໄດ້ໜ້ອຍໂພດ ມື້ລະ 10 ພັນ 15 ພັນ 5 ພັນມື້ນີ້
ມັນບໍ່ມີ
ໄດ້ມື້ລະ 10 20 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນບໍ່ມີເຮັດແລ້ວກໍເຮັດໄປ.
ໂດຍ.
ຜູ້ໄປຈັກໜ້າຈັກຫຼັງວ່າຜີບ້າ ຄືຂ້ານ້ອຍວ່າແຫຼະ.
ຄົນເວົ້າ ຄົນເວົ້າເຈົ້ານະ.
ຄົນເຂົາເຫັນນັ້ນນະ ເຂົາວ່າຜີບ້າ ມັນກໍຢ່າມັນ. ໂອ້ ກໍໄດ້ກໍເວົ້າໄປ ເຮັດໃຫ້ເຮົາ ເພງເຮົາ ຊີວິດເຮົາແບບນີ້ ເພງຊ່ຳນີ້.
ເພິ່ນຄົນຫາວ່າຜີບ້າ.
ແມ່ນ.
ອໍ ເພາະວ່າເຮົາເກັບກະປຸກະປ໋ອງໄປ ມັນບໍ່ມີຈຸດໝາຍປາຍທາງໄປເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ. ຄັນລະເວົ້າ
ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ມີ ອັນ ຂໍໂທດເດີພໍ່ຕູ້ ບາຍ່າງເລາະໄປຮິມທາງໄປຊີ້ ກໍບໍ່ໄດ້ມີຄົນເອົາເງິນເອົາຄຳໃຫ້ບໍ່?
ບໍ່ມີຈັກເທື່ອ.
ບໍ່ວ່າ ຍ່າງຕະຫຼອດເສັ້ນທາງນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ມີຄົນເອົາເງິນ ເອົາພໍ່ຕູ້ ເອົານ້ຳເອົາໃນໃຫ້ ບໍ່ມີບໍ່?
ເອີ ໄດ້ຢູ່ ນ້ຳກິນ.
ນ້ຳກິນນະມີ.
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້.
ແຕ່ວ່າເງິນນີ້ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ.
10 ພັນ 20 ພັນກໍບໍ່ມີໃຜໃຫ້ບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອ.
ຕາຍ ແນວຢູ່ແນວກິນກໍບໍ່ມີ.
ແນວກິນນະໄດ້ເທື່ອໜຶ່ງບໍ່?
ໄດ້ເທື່ອດຽວ. ໂດຍ. ໄປເທົ່າໃດປີຫັ້ນນະ?
ໂດຍ.
ໄດ້ເຂົ້າຜັດ.
ແມ່ນ. ອໍ ໄດ້ເຂົ້າຜັດກ່ອງໜຶ່ງ.
ໄດ້ເຂົ້າຜັດກ່ອງໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ເທົ່ານັ້ນ.
ເທົ່ານັ້ນ.
ແລ້ວເລີຍບັດນີ້.
ແລ້ວແຫຼະ ມິດຈັດເລີຍ.
ມິດຈັດ. <laughs> ໂອ້ ມິດຈັດເລີຍວ່າຊັ້ນ.
ຕອນ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ອັນນັ້ນເດ້ ຕອນນັ້ນແມ່ນຫຍັງກໍ ອັນ ພວກກັນ ເຂົາເຈົ້າກັນຂີ່ອັນຈັກກະຍານນະແຂ່ງກັນເດ້ ຕອນນັ້ນເດ້. ພ້ອມດຽວເລີຍ ໄດ້ເຂົ້າກ່ອງ.
ເພິ່ນປັ່ນຈັກກະຍານເລາະ ອັນນ່າ ແມ່ນ ນຳທາງນີ້.
ໂດຍ.
ໄປນຳກັນຮະ.
ແມ່ນ.
ອໍ ແລ້ວເພິ່ນເອົາໃຫ້
ໃຫ້
ເທົ່ານັ້ນ.
ເທົ່ານັ້ນ.
ພວກຂີ່ລົດໃຫຍ່ລົດຫຍັງປວດປາດປວດປາດນີ້ກໍບໍ່ມີບໍ່?
ໂອ້ຍ ແລ້ວຊາດ
ບໍ່ວ່າດອກ ເພິ່ນກໍໃຈດຳໃຈກ່ຳແທ້ເນາະ.
ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ. ບໍ່ມີອາຍາ.
ໂດຍ ຢ້ານວ່າເພິ່ນເຫັນຈັ່ງຊີ້ ອ້າວ ພໍ່ຕູ້ ເອົາແນວຢູ່ແນວກິນ ເຂົ້ານ້ຳ ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມ ບໍ່ມີບໍ່?
ບໍ່.
ໂອ້
เบิ่งมือตีน โดย คือมือคนบ่เนี่ย
เนาะ
โอ้ย จักคือมือหยังนะ โอ้ คือมือลิงบ่ คือมือหยังบ่จัก
โอ้ย ก็มือคนนั่นแหล้วเนาะ
เอาไปมาฮอด เว้าขอโทษว่าอันนำอันยา ฮอดเขาขี้เดียดพุ้นนะ เว้าง่ายๆ
เขาขี้เดียด เขาบ่อยากใกล้เลย
ว้าย
ความคิดของเจ้าบ่
ความคิดของผู้ข้า แล้วก็ความคิดของคนอื่นก็คือกัน
อ๋อ เพิ่นเคยเว้าอยู่บ่ คนในบ้าน
เขาบ่ได้เว้าให้ฟัง บ่ได้เว้า แต่ว่าข้าน้อยคิดอยู่ในใจหั้นนะ
อ๋อ คิดว่าเพิ่นแบบคงสิว่า
แม่น
ขี้เดียด แบบว่าคนเฮาสกปรกนะ ว่าอะไรกันเนาะ
แม่นแหละ
บ่อยากใกล้เลย
แม่น
เออ ก็บ่มีอีหลี ย่างไปนำทางนำอันนั้นกันเนาะ
บ่ บ่ บ่
โดย โดย ไปเบิ่งเจ้าได้หยังนี่มานี่มื้อนี้ พอดู ถือเอาแม่น้ำเจ้าให้ เดี๋ยวบ่เตียงหาเบิ่งมีแนวกินอยู่บนรถ เอาไปให้ลาวก่อนพี่น้องเอ้ย มีแต่นมกับหมากสาลีพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อหยังติดรถไว้ซ้ำเนาะ พอได้มาฝากเมียลาว ย่างไปเบิดมื้อเพิ่นแดดก็แดดพี่น้องเอ้ยเนาะ ขนาดเฮาว่านั่งอยู่รถซื่อๆก็บ่แม่นง่ายๆ โอ้ ใส่ล้อไปเลย
โดย
ไปเผาก่อนอันนี้
ไปเผาเป็นอันนั้นนะครับ
ไปเผาเอาเหล็กมัน
โดย
เอาลวดมันน่ะบ่
ลวด อันนี้ลวด
มันได้ประมาณจักโลนี่นี่
อันนี้ก็ได้ประมาณบ่ฮอด 2 โลซ้ำ ฮอดโลปลาย โลครึ่ง และตัวใหญ่นี่ก็สิประมาณ 5 โลปานนั้น
โลละ 1,000 กีบเพิ่นซื้อน่ะ
แม่น
เออ พี่น้องเอ้ย เนาะ บัดกระโปะกระป๋องนี่ได้ประมาณจักโลอันนี้
ใช่ อันนี้
แม่น
มันก็สิประมาณนั้น บางกะบ่ถืก
ยับเข้ามานี่ รถยับเข้ามาในประตู มื้อนี้น่ะ อันว่าอัน 5,000 นั่นน่ะ เจ้าขายแล้วบ่
ขายแล้ว
โอ้ พี่น้องเอ้ย แต่อันนี้เก็บเอาใหม่
เอาใหม่นี่ เอามา
ไปเผามื้อนี้น่ะ มื้ออื่นเพราะว่าสิได้ไปขาย
แม่น
ป้า
มื้ออื่นไปแล้วไปขาย มื้อนี้ก็แล้วแล้ว
แล้วแหละ มื้อเผามื้อได้บัดนี้เนาะ
บ่ได้เผามื้อนี้ ปะไว้ พุ้นละกลางคืนไปเผา
เผากลางคืน
โดย กลางเว็นเผาบ่ได้ มันควันใส่เขา เขาก็ด่า
โอ้ โดย โดย เผากลางคืนเอา
คนนอนสงัดแล้วก็จัดการแล้วบาด
จัดการเลยบาดนี้เผากลางคืน
โดย โดย
บ่แม่นง่ายเนาะ แม่น เพื่อจะได้เงิน พี่น้องเอ้ย
เผาแล้วก็ได้เผา เผาแล้วก็สะออกมา บ่สะก็มันบ่ไหม้หมด ไหม้บ่หมด ได้เอาคาดแล้วเกาะ
แกะเอาลวดมันจังซี่
โดย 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 ลวด
โดย เอาซะ เฮาบ่มีหยังฝากเด้อ มื้อนี้มีแต่นมนั่นแหละกับหมากสาลีต้ม
โดย
เมือฝากเมือต้อนอันเมียเจ้า
โดย โดย
กับเฮาก็บ่ได้ซื้อไปสั่งมาซ้ำ มีแต่เฮาสิเอาเงินให้ 100,000 เด้อ
โดย โดย โดย
พอได้ไปซื้อข้าวเมือสู่เมียเจ้ากิน
โดย
เอ้า
โดย
บำรุง
ย่า ขอบมุกขอบใจหลายๆ ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อย่าเด้อ ทั้งหน้าทั้งหลัง ทั้งใดทั้ง
โดย เอาสู้ๆ เด้อลุงเด้อ
โดย
ไผสิว่าแนวใดก็อย่าเนาะ เฮาก็
เฮ็ดไปตามเพลง
หากินด้วยความสุจริตเฮานี่แหละ บ่ต้องไปเบียดเบียนไผได้ดีที่สุดแล้วเนาะ
บ่ลักบ่ปล้น บ่อาละวาดไผ
บ่สนกับไผเลย บ่ สิ่งที่แนวบ่ดีเนี่ยบ่เฮ็ดเลยเนาะ
คือเขาเว้าว่ายาหมอกยาม้ากับผู้ข้า โอ้ย พอเลิก คำว่ายาสูบ ผู้ข้าสูบ
โดย สูบยานะ สูบอยู่เนาะ
โดย กายหันบ่เอา
บ่เอาหยังเลย ดีแล้วแหละ ดีแล้วแหละเนาะ
เฮ็ดไป เฮ็ดไปจังซั่นแม่นบ่ ไว้กินยาม้าก็แม่นจริงอยู่ กินไปแล้วก็บ่มีประโยชน์ มันได้แต่แฮงกัน มันได้ก็ตั้งแต่พวกเฮากินแม่นบ่ล่ะ
โดย
บ่ซ้ำเฮากินข้าวซ้ำ
แม่น
เฮากินข้าวมาตั้งแต่น้อยหาใหญ่นี่ มันดีกว่า
แม่น
บ่แม่นว่าเว้าดูถูกได้ย่า โดย เว้าความจริงให้ฟังแม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่น มันบ่ดีดอก มันบ่ดีอะไร เพิ่นจังตั้งกฎหมายมาห้ามคนขาย ห้ามคนเสพนะ
โดย
คำแนวมันดีมันก็คือบ่ผิดกฎหมายหั้นแหละเนาะ ถ้าแนวมันผิดกฎหมายคือบ่ดีสักอย่างดอก
โดย โดย
ดีละลุง กะไผสิว่าแนวใดก็อย่า ก็สู้ๆ เนาะ เดินตามทางของเฮาหั้นแหละ
โดย
มื้อใดมื้อหนึ่งเฮามีงานการดีๆ เฮ็ดกะจั่งว่ากัน ตอนนี้เฮาบ่มีแนวเฮ็ดกะเฮ็ดไปก่อนเนาะลุงเนาะ
โดย โดย โดย
รถถีบเฮาซื้อมาให้ตะกี้ได้ยังอยู่บ่
ยังอยู่
ยังใช้ดีปกติอยู่บ่
ยังอันนั้นยางมันรั่ว ยางรั่วกับปะ
โดย ไปจอดแน่เด้อ เงินนะ นี่แหละ โดย ไปจอดแน่ มันบ่แพงปานใดดอก
โดย
พอได้ขี่ไปหั่นไปนี่ โดย ไปซั่นนั่นน่ะลุง ไป เดินทางปลอดภัยเด้อบัดนี้เด้อ เฮาก็สิไปเวียกต่อก่อน
โดย
โดย ไปพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิขอตัวเดินทางไปต่อบัดนี้ พอดีมาเจอทางลุงชัยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็สุกไปซี่แหละ ไป ไปลุง เดินทางปลอดภัยเด้อ โดย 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 ไปพี่น้องเอ้ย เราอยู่บ้านดงหมากงิ้ว บ่าวเตียงเคยเอาเงินไปซอยเราอยู่ กับซื้อรถถีบไปให้เราพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็คือว่าแหล้ว มันไปซอยแล้วก็เราบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ บ่มีอาชีพเฮ็ด เราก็มาเฮ็ดคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็อยู่กับเมียบ่มีลูกพี่น้องเอ้ย เมียแล้วก็รับจ้างเลี้ยงงัวรับจ้างเขาเนาะ ก็ชีวิตก็ขัดสนแฮงอยู่ ไปขออาศัยที่เพิ่นซ้ำพี่น้องเอ้ย ทางพ่อลุงเพิ่นก็เนาะ ก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ว่า เพิ่นก็หากินด้วยความสุจริตพี่น้องเอ้ย บ่เบียดเบียนไผเนาะ ถึงไผสิว่าจั่งใดก็อย่าพี่น้องเอ้ย ไผสิว่าผีบ้าผีงัวก็อย่า ลาวว่าบ่ได้สน มีแต่เฮ็ดไป ถ้าเฮาฮู้ว่ามันบ่ผิดฮีตคองประเพณี บ่ผิดกฎหมาย บ่ผิดหมู่ผิดพวก บ่เบียดเบียนไผ ก็ถือว่าหากินโดยสุจริต มื้อหนึ่งก็ได้อยู่ 15,000 สูงสุดพี่น้องเอ้ย ลางเทื่อก็ 10,000 มื้อนี้ได้ 5,000 แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ 5,000 กีบ 5,000 กีบเป็นเงินไทย 10 บาทเด้อพี่น้อง <laughs> ถือว่า โอ้ย ซื้อหยังบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็บ่ได้เนาะ แต่ลาวก็เฮ็ดไป บ่มีทางเฮ็ด บ่มีทางเลือกพี่น้องเอ้ย ก็ได้แต่ให้กำลังใจลาวสู้ๆ พี่น้องเอ้ย ให้เอาเงินให้ลาว 100,000 พอได้ให้ลาวไปซื้อข้าวซื้อน้ำสู่เมียลาวกินเนาะพี่น้องเนาะ เอา จั่งใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ และก็บ่ข้ามโฆษณาบ่าวเตียงเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะ เจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเนาะ เงินของทางดวงตาเดชพี่น้องเอ้ย อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากไว้ให้บ่าวเตียงช่วยเหลือคนทุกข์คนยากเนาะ ก็ขอให้ทางดวงตาอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนตลอดปีและตลอดไป สาธุเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน บ่ว่าในและต่างประเทศ ที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวเตียงโดยตลอดมา และก็บ่เคยข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้อง